เทคนิคดูแลแผลเป็นนูนคีลอยด์จากสิวที่กรอบหน้าด้วย multi laser therapy สวัสดีครับหมอรุจครับ แผลเป็นนูนคีลอยด์ที่กรอบหน้าเนี่ยพบได้บ่อยเลยนะครับ โดยเฉพาะในคุณผู้ชาย เนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีผิวบาง แล้วก็มีขยับอยู่ตลอด การรักษาต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับ อาจจะใช้เป็น multi laser therapy ในคลิปเนี่ยหมอจะใช้ PicosecondLaser เอ็ม แอล เอ ร่วมกับ Fractional Laser และมีการใช้ Glow Toning และการฉีดยาร่วมด้วย ปรึกษา Facebook หมอรุจชวนรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์ด้วยการใช้ fractional laser เพิ่มการดูดซึมของยา สวัสดีครับหมอรุจครับผม แผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยถ้าเป็นใหญ่ๆมากๆนะครับผม บางครั้งเนี่ยการฉีดยาเนี่ยคนไข้อาจจะเจ็บมากไม่ไหว เทคนิคหนึ่งที่มีการใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆ คือการใช้ fractional laser ไม่ว่าจะเป็น fractional carbon dioxide laser หรือ fractional erbium มันจะเป็นการเจาะรูเล็กๆ นับหมื่นเลยนะครับผม เพื่อที่เราจะทำให้ทายาเพื่อให้ตัวยาเนี่ยสามารถซึมเข้าไปในคีลอยด์ได้นะครับผม อาจจะใช้ร่วมกับการฉีดยาหรือว่าการทำเลเซอร์อื่นๆ ปรึกษาที่ Facebook หมอรุจชวนคุย เทคนิครักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์ด้วย V-beam Laser V-beam Laser หรือว่า Pulse Dye เนี่ยนะครับจะจับกับรอยแดงได้ดีเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยจะเหมาะกับแบบแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่มีความนูนแดงหรือว่าเพิ่งเป็นนะครับ จะช่วยให้เรียบขึ้นสีจางลง อาจจะใช้ร่วมกับการฉีดได้ตาม Facebook หมอรุจชวนคุยนะแผลเป็นนูนคีลอยด์จากการผ่าตัดคลอดดูแลได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับหมอรุจครับ อย่างแรกเลยให้แปะซิลิโคนชีทหลังจากที่ตัดไหมแล้วทันทีเลยนะครับ สอง ลดการขยับบิดตัวเอี้ยวตัวนะครับ สาม การรีบทำเลเซอร์ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ภายใน สอง สัปดาห์หลังแผลแห้ง หรือว่าแล้วร่วมกับการฉีดยาเนี่ยจะช่วยป้องกันการเกิดแผลเป็นนูน อาจจะทำ picosecond laser วี บี fractional รักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์จากสิวที่กรอบหน้าด้วยการใช้จี้เย็นด้วย Liquid Nitrogen Cryotherapy สวัสดีครับหมอรุจครับผมแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่กรอบหน้านะครับ การใช้การจี้เย็นก็เป็นวิธีหนึ่ง ความเย็นจาก Liquid Nitrogen จะไปทำลายเส้นใยคีลอยด์ให้เรียบขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ร่วมกับการฉีดยาร่วมด้วยได้
เทคนิครักษาแผลเป็นจากอุบัติเหตุ ด้วยการใช้ multi laser therapy picosecond laser กับ fractional ablative laser สวัสดีครับหมอรุจครับผม ปัจจุบันเนี่ยแผลเป็นจากอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น burn ไฟไหม้หรือว่าสารเคมีไหม้เนี่ยนะครับผมเทคนิคหนึ่งใน guideline เนี่ยก็คือจะแนะนำเป็นการใช้เลเซอร์นะครับที่มี traditional ที่ใช้ก็คือกลุ่มของ fractional carbon dioxide laser นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยการจัดเรียงของเส้นใยของแผลเป็นนูนคีลอยด์ให้ดีขึ้นได้ อันที่ สอง คือมี role มากขึ้นคือการใช้ fractional picosecond laser นะครับตัวนี้ก็จะปล่อยเป็น micro array ลงไปกระตุ้นให้เส้นใยเนี่ยเรียงตัวได้ดีขึ้น แนะนำใช้ร่วมกับการฉีดยาหรือว่าทายาร่วมด้วยก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น
แผลเป็นนูนคีลอยด์จากการผ่าตัดคลอดดูแลได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับหมอรุจครับ อย่างแรกเลยให้แปะซิลิโคนชีทหลังจากที่ตัดไหมแล้วทันทีเลยนะครับ สอง ลดการขยับบิดตัวเอี้ยวตัวนะครับ สาม การรีบทำเลเซอร์ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับภายใน สอง สัปดาห์หลังแผลแห้ง หรือว่าแล้วร่วมกับการฉีดยาเนี่ยจะช่วยป้องกันการเกิดแผลเป็นนูน อาจจะทำ picosecond laser วี บี fractional ดูแลแผลเป็นนูนคีลอยด์จากสิวที่กรอบหน้าด้วย multi laser therapy สวัสดีครับหมอรุจครับ แผลเป็นนูนคีลอยด์ที่กรอบหน้าเนี่ยพบได้บ่อยเลยนะครับ โดยเฉพาะในคุณผู้ชาย เนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีผิวบาง แล้วก็มีขยับอยู่ตลอด การรักษาต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับ อาจจะใช้เป็น multi laser therapy ในคลิปเนี่ยหมอจะใช้ picosecond laser เอ็ม แอล เอ ร่วมกับ fractional laser และมีการใช้ glow toning และการฉีดยาร่วมด้วย ปรึกษา Facebook หมอรุจชวนรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์ด้วย V-beam Laser V-beam Laser หรือว่า Pulse Dye เนี่ยนะครับจะจับกับรอยแดงได้ดีเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยจะเหมาะกับแบบแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่มีความนูนแดงหรือว่าเพิ่งเป็นนะครับ จะช่วยให้เรียบขึ้นสีจางลง อาจจะใช้ร่วมกับการฉีดได้ตาม Facebook หมอรุจชวนคุยนะ
สักทับแผลเป็นนูนคีลอยด์แล้วอยากรักษาด้วยเลเซอร์ สามารถทำได้ไหม สวัสดีครับหมอรุจครับผมมีคนไข้ปรึกษานะครับด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่หน้าอกเยอะมากเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ไปใช้วิธีการสักทับนะครับ แต่ว่าแผลเป็นนูนคีลอยด์ก็ไม่ได้หายไปนะครับ จะรักษาได้ไหมนะครับ การรักษาเนี่ยหมอจะใช้เป็นกลุ่มของ fractional carbon dioxide laser หรือ fractional erbium YAG ร่วมกับการฉีดยานะครับ ก็จะทำให้เรียบขึ้นได้ แต่จะไม่สามารถใช้พวกกลุ่มของ picosecond laser หรือว่า V-beam ได้นะครับ เพราะไปทำให้เม็ดสีแตกตัวนะครับ ก็เหมือนกับการลบรอยสัก แล้วมีที่สำคัญคือการลบรอยสักเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์ขึ้นมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมีแผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยหมอแนะนำใช้เลเซอร์ลบแล้วก็ฉีดยาจะดีกว่านะครับ
รักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์จากสิวที่กรอบหน้าด้วยการใช้จี้เย็นด้วย Liquid Nitrogen Cryotherapy สวัสดีครับหมอรุจครับผมแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่กรอบหน้านะครับ การใช้การจี้เย็นก็เป็นวิธีหนึ่ง ความเย็นจาก Liquid Nitrogen จะไปทำลายเส้นใยคีลอยด์ให้เรียบขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ร่วมกับการฉีดยาร่วมด้วยได้
ดูแลแผลเป็นนูนจากสิวที่กรอบหน้า สวัสดีครับหมอรุจครับผม แผลเป็นนูนจากสิวที่กรอบหน้าเนี่ยจะพบมากในคุณผู้ชายจะมีความแข็งและรักษายากนะครับ เทคนิคที่หมอใช้หมอใช้ multi laser therapy pico fractional laser ร่วมกับการฉีดยาจะทำให้ค่อยๆเรียบได้นะครับผม ปรึกษาที่ Facebook หมอรุจชวนคุย
เทคนิครักษาแผลเป็นจากอุบัติเหตุ ด้วยการใช้ multi laser therapy picosecond laser กับ fractional ablative laser สวัสดีครับหมอรุจครับผม ปัจจุบันเนี่ยแผลเป็นจากอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น burn ไฟไหม้หรือว่าสารเคมีไหม้เนี่ยนะครับผม เทคนิคหนึ่ง
ใน guideline เนี่ยก็คือจะแนะนำเป็นการใช้เลเซอร์นะครับที่มี traditional ที่ใช้ก็คือกลุ่มของ fractional carbon dioxide laser นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยการจัดเรียงของเส้นใยของแผลเป็นนูนคีลอยด์ให้ดีขึ้นได้ อันที่สองคือมี role มากขึ้นคือการใช้ fractional picosecond laser นะครับตัวนี้ก็จะปล่อยเป็น micro lens array ลงไปกระตุ้นให้เส้นใยเนี่ยเรียงตัวได้ดีขึ้น แนะนำใช้ร่วมกับการฉีดยาหรือว่าทายาร่วมด้วยก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น เทคนิครักษาแผลเป็นจากการผ่าตัดด้วยการใช้ multi laser therapy ร่วมกับ injection สวัสดีครับหมอรุจครับ แผลเป็นเนี่ยบางครั้งนี่อยู่ในจุดที่เด่น เช่นหน้าผาก จมูก แก้มนะครับทำให้เสียความมั่นใจ เทคนิคหนึ่งที่หมอใช้หมอจะใช้หลายเลเซอร์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น fractional carbon dioxide laser fractional picosecond laser หรือว่า gold toning ร่วมกับการฉีดยา ก็จะช่วยให้แผลดูดีเรียบขึ้นได้อย่างชัดเจนครับ
รักษาคีลอยด์ที่หูได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับหมอรุจครับผม ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ถ้าน้อยกว่า หนึ่ง เซนเนี่ยใช้การฉีดยาได้ ถ้ามากกว่า หนึ่ง เซนเนี่ยอาจจะพิจารณาใช้การผ่าตัด แต่ห้ามผ่าตัดอย่างเดียวเด็ดขาด เพราะเป็นซ้ำสูงมากๆเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อาจจะต้องมีการฉีดยาฉายแสงรวมด้วยก็รวมคลิปเกี่ยวกับการดูแลรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์นะครับ โดยสรุปคือ หนึ่ง อย่างแรกเลยเนี่ยป้องกันตั้งแต่แรกนะครับ ถ้ามีการผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ย หลังผ่าเนี่ยนะครับอาจจะแปะซิลิโคนชีทไว้เลยหรือว่าซิลิโคนเจลนะครับอันที่สองคือรีบใช้เลเซอร์ไม่ว่าจะเป็น V-beam หรือว่าที่เรียกว่า Pulse Dye Laser หรือว่าเทคโนโลยีล่าสุดคือการใช้ PicosecondLaser หรือว่า Fractional Laser ก็ได้ในการที่จะป้องกันไม่ให้แผลผ่าตัดกลายเป็นแผลเป็นนูนหรือว่ากลายเป็นคีลอยด์อันนี้สำคัญมากนะครับแล้วการรักษาปัจจุบันเนี่ยอาจจะใช้หลายจะเป็นเทคนิคที่ว่าใช้หลายเลเซอร์ร่วมกันอาจจะใช้ไปตั้งแต่ พวกเลเซอร์เส้นเลือดนะครับ Pulse Dye Laser ร่วมกับ Picosecond Laser หรือว่า Fractional Laser นอกจากนี้เนี่ยการใช้ยาฉีดร่วมด้วยก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งที่มีการใช้มากขึ้นก็คือเป็นกลุ่มของ Laser Assisted Drug Delivery หรือการใช้เหมือนกับเลเซอร์เจาะรูเล็กๆนะครับ พวก Fractional Laser อันนี้ก็ได้ผลดีสำหรับคนที่เป็นใหญ่ๆมากๆนะครับผม แล้วก็จะมีการผลักตัวยาให้ตัวยาซึมลงไป นอกจากนี้เนี่ยนะครับเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีการใช้หลายเลเซอร์ร่วมกับการฉีดยานะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคีลอยด์ที่หูเนี่ยนะครับการรักษาเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะถ้าเป็นแบบ pedunculated คือเป็นก้อนนูนที่มันมีขั้วเล็กๆนะครับการใช้การผ่าตัดออกเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งแต่คีลอยด์บริเวณอื่นไม่แนะนำนะครับแล้วก็การรักษาคีลอยด์เนี่ยยังไงต้องมีการตรวจติดตามด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะมีโอกาสเป็นซ้ำสูงมากนะครับเหมือนคีลอยด์ที่หูเนี่ยหมอจะแนะนำคือหนึ่ง ต้องมีการใช้ที่หนีบนะครับเป็นตุ้มหูแบบ pressure earring นะครับกดไว้เลยนะครับอีกหกเดือนนะครับแล้วก็ถ้าผ่าตัดออกไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการมาฉีดยาหรือว่าใช้เลเซอร์เนี่ยอย่างน้อย สามถึงหก เดือนเลย ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นซ้ำสูงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการดูแลรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์หรือว่าแผลผ่าตัดต่างๆ ที่พบบ่อยนะครับ รีบรักษาได้ผลดีนะครับ การรักษาโดยการใช้เลเซอร์ก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ หากคลิปมีประโยชน์ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ